คุณรู้ไหมครับว่าปัจจุบันบน Windows 11 มีอัปเดตล่าสุดที่มี Copilot ที่คุณสามารถนำมาใช้สั่งงานฟังก์ชันการทำงานของ Windows ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงาน เปลี่ยนธีมนะครับลดเสียงเปลี่ยน Wallpaper นะครับ การทำ Common Task อย่างเช่นการ Screenshot การตั้ง Timer นะครับ เปิดไฟล์ต่างๆ หรือว่าไม่ เป็นการ ปรับเปลี่ยนหน้าจอหรือแบ่งแยกหน้าจอก็สามารถทำได้นะครับผม หรือการตรวจสอบปัญหา device ในอุปกรณ์อย่างเช่นหูฟังไมโครโฟนทำได้เหมือนกัน นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ Copilot ใน Windows 11 นะครับผม จากล่าสุดนะที่ทาง Microsoft ปล่อยอัปเดตมานะครับ ก็จะมีตัว Copilot Preview ตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ คุณสามารถเรียกใช้งานได้นะครับผมจริงว่าถามว่ามันคล้ายกับไอตัวที่เป็น ตัว Edge ไหมนะครับ จริงก็หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่าตัว Edge เนี่ยมันจะสั่งงานเน้นบน เบราว์เซอร์อย่างเดียวนะครับ แล้วมันก็มี จุดที่ส่วนนี้ไม่มีก็คือไอ้ตรงที่มันทำ Compose นะครับCompose เนาะจำได้ไหมCompose คือพวก Compose Mail อะไรพวกนั้นที่มันมีนะครับ แต่ว่าบนตัว Windows 11 เนี่ยจะไม่มีตรงนั้นนะครับ แต่ฟังก์ชันที่คุณจะใช้ถามตอบหาข้อมูล summarize ข้อมูลจากทาง เว็บไซต์เนี่ยคุณสามารถทำได้นะครับ ผมเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วกัน อย่างเช่น please summarize this page นะครับผมมันก็จะอ่านตรง interaction ว่าปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยมี ใช้งานอยู่ตรงไหนนะมันก็จะไป summarize ตัวข้อมูลให้ด้วยนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยเรารันบนไหนนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับผมก็ไปที่ ข้อมูลตรงนี้นะครับผมก็จะเริ่มให้มันsummarize ข้อมูลให้ผมจะบอกว่าเอ้ย นะครับผมก็จะเป็น พิมพ์ผิดอยู่เลยนะ มันก็จะมีแท็บให้นะมันก็รู้นะผมจะพิมพ์อะไรนะคุ้นเคยกันอยู่นะก็มีแท็บให้นะครับมันก็จะมาอ่านข้อมูลที่ผมกำลังสนใจเนี่ยนะครับไปanalyze ให้นะครับก็ summarize ตัวเว็บเพจให้ผมเรียบร้อย นะครับ แบบนี้ออกมานะครับ มัน work กับ Microsoft Edge นะครับผม ตรงนี้เนาะ คุณก็จะเห็นว่ามันมีข้อมูลที่ อย่างแรกที่มันทำได้นะครับ แล้วก็อื่นๆถ้าเกิดคุณอยากจะถามมันเพิ่ม หรือว่าอยากจะ ปรับรูปแบบข้อมูลเนี่ย ก็สามารถปรับได้ด้านบนนะครับ แต่อันที่ผมจะเป็นไฮไลท์เลยตรงนี้ ผมจะเอามันมา ทำอะไรฮะ มาสั่งงาน Windows แทนนะครับเดี๋ยวลองดูนะ อันแรกเดี๋ยวผมลองเป็นฟังก์ชันแรกให้ดูนะครับ ผมจะสั่งว่าอย่างแรกเช่น turn on dark mode แล้วกันผม Turn on dark mode เนี่ยลองสั่งคำสั่ง Windows แบบนี้ดูเป็น Windows Setting นะลองสั่งดูนะครับ มันบอก turn on dark mode มันก็จะใช้ ประมวลผลนิดนึงไปบอกเฮ้ยอยากใช้ turn on dark mode จริงไหมถ้าเกิดตอบ yes ปุ๊บไปครับ ตอบใช่จ้ะ turn on dark mode เรียบร้อยครับ เป็น dark mode เรียบร้อย อันถัดมานะครับ สั่งได้นะครับ ปัจจุบันฟังก์ชันมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกได้ว่าอย่างเช่นผมจะ mute volume นะครับผม mute volume ให้หน่อยนะครับทำได้ไหม สะกด volume ผิด นะฮะดูซิทำได้ไหม ได้ adjust volume ใช่ไหม you want to mute audio ไม่ใช่ โอเค ก็กดอันนี้ก็จะปิดไป แต่ผมไม่ปิดนะ เดี๋ยวไมค์ผมปิดไปด้วยแล้วลืมก็ไม่ได้อัดไปนะครับผม อันถัดมาลองดูให้อาจจะบอกเป็นพวกเกี่ยวกับ change wallpaper นะผม Wallpaper นะครับ มันเป็นคำสั่งที่ interact กับพวก Windows Setting นะครับ ที่สามารถทำได้ตรงนี้เนี่ยก็ มันก็จะไปเปิดหน้า Windows Setting ให้นะครับ แต่มันก็จะคอยถามแล้วเนาะว่าเปิดหรือเปล่าเงี้ยมันก็จะมาเปิดตรง Windows Setting ให้เราไปเปลี่ยนให้ นะครับ นะมันก็จะคอยหาพวกปรับ Setting กับหาให้เราได้นะครับ เอามาดูพวก Common Task บ้างนะครับ ในกลุ่ม Common Task นะครับ อย่างเช่นเป็น Take Screenshot Take Screenshot ครับปุ๊บ Take Screenshot ให้หน่อยจ้าอันนี้บอกให้คุณกด Print Screen เร็วกว่าไหม ก็ได้มันก็จะเปิด Snippet Tool ให้คุณเนาะแล้วคุณก็ take screenshot ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ อันถัดมาอะไรดีนะครับ อันถัดมาอะไรดีนะ เป็นถ้าเกิดผมอยากจะทำพวก focus time นะครับ มันบอกว่า อาจจะอยากได้ timer นะ ผมก็บอกว่าเฮ้ย set focus time แล้วกันนะ for 5 minutes นะครับ5 minutes แบบนี้มันก็จะตั้งเปิด timer ตั้งเวลาให้ผมนะ เป็นการ count down นะครับ ว่าให้ผมได้ทำงานเซตตัว timer เนี่ยขึ้นมานะครับ I can help you set up timer dialog ก็จะเปิดขึ้นไหนอะโอเคอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ผมนี่ ไม่ได้ดูเลยนะ มันเปิดขึ้นแล้วถูกไหมมันก็เป็น dialog ผมต้องตั้งขึ้นมานะครับแหมมันดีดูนี่ อันถัดมา Open File Explorer ท่านบอกให้ท่านไปคลิกก็ได้นะครับ แต่บอกว่าอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น ฟังก์ชันเดี๋ยวมันมาอีกเยอะเลย แต่ปัจจุบันถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ย อันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ที่คุณสามารถใช้งานได้Open Explorer แบบนี้ ถูกไหมOpen Explorer ใช่ไหม บอกให้ใช้เช่นจะเปิดแอปใช่ไหมใช่ ก็เปิดออกมาได้ไหมมันก็ใช้ในการสั่งงาน เช่น เฮ้ย ผมอยากจะsnap window อ่ะ ผมอยาก snap window คืออยากจะให้มัน snap เปลี่ยนอัตราส่วนของ Windows เฮ้ย อันนั้นไปแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับผม ผมก็บอกเป็น snap my window ดีไหมแบบนี้snap my window มันก็จะ adjust การ snap window ให้นะครับในการทำนะครับแต่มันก็จะถามเราก่อนด้วยเนาะ snap สิจ้ะปุ๊บปั๊บนะครับ มันก็ snap ให้เราเรียบร้อยแล้วถูกไหมเวลา snap เนี่ยถ้าเกิดคุณกดตัว Windows Key ค้างไว้นะครับผมคุณกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยคุณสามารถเลื่อนตัว Windows แบบนี้ได้ด้วยนะถูกไหมแบบนี้interact แบบนี้ได้นะครับผมในการที่จะปรับลำดับเช่นเลื่อนขึ้นลงนะครับ อันนี้ผมก็ปรับลงมาปรับด้านซ้ายด้านขวาเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยฮะก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ที่ใช้ในการทำนะอันถัดมาผมจะลองไปปรับตรงที่เป็นเกี่ยวกับtroubleshooting แล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมจะบอกว่า my audio is not working ถูกไหมmy audio ไม่ทำงานนะครับผมอาจจะบอกกันแบบนี้นะครับ ลองให้มันดูมันก็บอกเฮ้ยจะเปิด troubleshooting ให้ไหม ก็อันนี้มันก็จะเปิด troubleshooting ออกมาให้เราลองแก้ไขลอง fix ดูนะครับผมเอาไม่เป็นไรอันนี้มันบอก unavailable นะครับช่างมันเถอะนะครับแล้วก็มีอื่นๆนะ อย่างเช่นเกี่ยวกับว่าเอ้ยเกี่ยวกับ camera is not working คล้ายๆกันนะครับ ก็เช็คได้เหมือนกัน หรือว่าจะเช็คเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับI cannot update my device อะไรพวกนี้ก็มันเป็นคำสั่ง common ที่เราเอามาให้นะครับ ต้องบอกว่าคำสั่งเนี่ยจริงๆ มันจะมีมาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ มันค่อยๆอัปเดตมาคำสั่งเนี่ยมันยังใช้งานไม่ได้ หรือว่าในทางที่โฆษณาปัจจุบันนะที่เห็นนะที่มันยังใช้ไม่ได้หมดหรอกนะฮะอันนี้ก็เป็นบอกเฮ้ยตัวอย่างใน experience ว่าคุณจะเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันเริ่มมี AI เข้ามาจัดการกับเรา พูดผิดจัดการข้อมูลของเราหรือการทำงานของเราให้มันเร็วขึ้น เพราะปัจจุบันเนี่ยไอสิ่งที่เราสูญเสียไปนะครับคืออะไรฮะเวลาที่เราใช้ในการค้นหา setting อยู่ไหนปรับยังไงใช้ค่อนข้างยากวุ่นวายไปหมด เสียเวลากับไอ้ตรงนั้นนานๆมากๆนะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ AI ตัวนี้มันก็จะมาช่วยเราในการหาจุดที่เกี่ยวกับ searching ข้อมูลคุณมีแหละ แต่ว่าคุณไม่รู้มันอยู่ไหนมันเยอะมากในปัจจุบันถูกไหม นะครับก็สำหรับตัว Copilot ใน Windows ผมอัปเดตไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ จริงๆคุณสามารถ search ข้อมูลเว็บอะไรพวกนี้ได้ปกติ มันก็ตัวที่อยู่บน Edge นะครับ Copilot บน Edge นะครับ ยังไงผม ก็ขอฝากช่อง TheCITIZEN ไว้ด้วยนะครับผม นะมันก็มีคอนเทนต์อัปเดตให้คุณทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft 365 Copilot Power Platform SharePoint แล้วก็ AI อื่นๆที่เกี่ยวข้องช่วยในการทำงานให้คุณได้รวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีเวลาไปใช้กับครอบครัว แล้วก็สิ่งที่คุณรัก นอกจากงานปัจจุบันด้วยนะครับผมก็ ฝากไว้นะครับ TheCITIZEN เจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ